ท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ผมพูนศักดิ์ จันทร์จำปีในฐานะประธานกรรมาธิการการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อยากจะมาแถลงข่าวเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับในวันนี้ที่ทางคณะกรรมาธิการ เราได้มีการประชุมเพื่อหาข้อสรุปในประเด็นเรื่องของการจัดตั้ง เขตอุทยานแห่งชาติแห่งใหม่นะครับซึ่งมีปัญหาเรื่องของกระบวนการในการทับซ้อนของพื้นที่รวมถึง การจัดการเรื่องของแนวเขตที่ดินนะครับซึ่งผลการประชุมในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ทางท่านโฆษกกรรมาธิการนะครับท่านสสธิติกันนะครับได้เป็นผู้นำเสนอนะครับขอเชิญครับ
ครับสวัสดีครับผมธิติกันทิติพฤติกุลครับโฆษกคณะกรรมาธิการการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับก็หลังจากที่มีการประกาศใช้พรบอุทยานแห่งชาติพุทธศักราช 2562 นะครับได้เกิดปัญหาขึ้นมาอย่างที่ทุกท่านได้ทราบนะครับว่าหนึ่งในนั้นคือกระบวนการการรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนนะครับระหว่างการเตรียมการประกาศเขตอุทยาน ตามพรบอุทยานนะครับและการประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมว่าด้วยการรับฟังความคิดเห็นพ.ศ. 2564 ที่พบว่ายังไม่เป็นไปตามหลักการสากล ซึ่งยังขาดหลักการสำคัญที่สนับสนุนกระบวนการนี้คือ 1. ความโปร่งใส เปิดเผยข้อมูลที่เกี่ยวข้องอย่างตรงไปตรงมานะครับข้อที่ 2 การเข้าถึงได้ช่องทางและวิธีการมีส่วนร่วมต้องเข้าถึงได้สำหรับทุกกลุ่ม ทุกผู้มีส่วนได้เสียรวมถึงกลุ่มที่อาจมีความเปราะบางหรือด้อยโอกาส 3. ความอยุติธรรมปฏิบัติต่อผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกกลุ่มอย่างเท่าเทียมและยุติธรรม 4. ความเคารพการเคารพในความคิดเห็นความเชื่อและวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน 5. การตอบสนองที่แสดงให้เห็นว่าองค์กรรับฟังและนำความคิดเห็นไปพิจารณาอย่างจริงจังนั้นและการตอบสนองต่อข้อกังวลที่เกิดขึ้น 6. การสื่อสารอย่างสม่ำเสมอให้ข้อมูลและรับฟังความคิดเห็นอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง การนำกระบวนการการรับฟังความคิดเห็นของผู้มีส่วนได้เสียตามหลักการสากลมาใช้จะสามารถสร้างความน่าเชื่อถือลดความเสี่ยงและป้องกันการเกิดปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นตามมาได้อีกด้วยนะครับต่อไปจะให้ทางสสเราฟังบัณฑิตเทิดสกุลนะครับเลขานุการคณะได้มาสรุปภาพรวมอีกครั้งนะครับ
ครับในการประกาศ เขตป่าอนุรักษ์นะครับไม่ว่าจะเป็นอุทยานแห่งชาตินะครับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าหรือเขตห้ามล่าสัตว์ป่านะครับ สิ่งเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินการที่มีวัตถุประสงค์เพื่ออนุรักษ์รักษาพื้นที่ป่านะครับ แม้ว่าตอนนี้คงไม่มีใครที่จะเถียงนะครับว่าเราจำเป็นที่ต้องมีการอนุรักษ์รักษาพื้นที่ป่าและก็จำเป็นต้องเพิ่มพื้นที่ป่าบางส่วนอันนี้เป็นที่ยอมรับร่วมกันนะครับแต่ว่า การดำเนินการประกาศเป็นเขตป่าอนุรักษ์ไม่ว่าจะเป็นอุทยานแห่งชาตินะครับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าหรือเขตห้ามล่าสัตว์ป่าสิ่งเหล่านี้เมื่อประกาศออกไปแล้วจะเป็นการจำกัดต่อสิทธิและเสรีภาพของประชาชนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิทธิในที่ดินสิทธิในการพัฒนานะครับรวมทั้งสิทธิในการใช้ทรัพยากรจากป่านะครับเพราะฉะนั้น การดำเนินการจึงต้องดำเนินการด้วยความรัดกุมไม่ให้กระทบต่อสิทธิและเสรีภาพของประชาชนนะครับทางกรรมาธิการนะครับ ได้พิจารณาเรื่องร้องเรียนแล้วมีความได้สรุปนะครับร่วมกันดังต่อไปนี้นะครับประเด็นที่1ก็คือต้องเปิดเผยข้อมูลและแผนที่แนวเขตพื้นที่เตรียมการประกาศนะครับให้ชาวบ้านได้รับทราบอย่างทั่วถึงโดยเฉพาะ แผนที่แนวเขตนะครับจะต้องเปิดเผย ในรูปแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศ1:4,000 ให้ประชาชนได้รับทราบนะครับอันที่2ก็คือ ให้กรมอุทยานนะครับกำชับให้ผู้ปฏิบัติงาน จัดทำกระบวนการมีส่วนร่วมสำหรับประชาชนที่ได้รับผลกระทบอย่างครบถ้วนในทุกพื้นที่นะครับอันที่3ก็คือให้การแนวเขตที่ดินอยู่อาศัยนะครับ ที่ทำกินนะครับรวมทั้งพื้นที่ป่าชุมชนของชุมชนออกจากพื้นที่ที่จะดำเนินการประกาศให้ครบถ้วน 100% นะครับเพราะว่าการดำเนินการ การพื้นที่นะครับตามมาตรา 64 นะครับมาตรา 65 หรือมาตรา 121 สิ่งเหล่านี้ เป็นการดำเนินการสำหรับพื้นที่ที่ดำเนินการประกาศไปก่อนแล้วเมื่อปี 62 นะครับการดำเนินการประกาศหลังปี 62 เป็นต้นไป เมื่อไม่มีการกั้นพื้นที่ให้ก่อนก็จะไม่สามารถดำเนินการได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีการประกาศทับไม่ว่าจะเป็นป่าชุมชนนะครับที่อยู่อาศัยหรือที่ทำกินมันจะเป็นการประกาศทับโดยถาวรนะครับ ประเด็นต่อไปก็คือให้ปรับปรุง ระเบียบกฎหมายนะครับก็คือประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเรื่องของการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนและการจัดให้มีการ ส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้เสียนะครับ แม้ว่าจะมีการออกประกาศฉบับนี้มานะครับแต่ว่าหลายกรณีก็ยังมีปัญหากันอยู่นะครับต้องแก้ไขปรับปรุงให้มีความชัดเจนนะครับโดยเฉพาะเรื่อง การระบุผู้ ได้รับผลกระทบหรือผู้เสียหายหรือกลุ่มเป้าหมายที่ มีสิทธิ์ที่จะเข้าร่วมเวทีในการรับฟังความคิดเห็นหรือใครที่ทางกรมอุทยานต้อง จัดให้มีการรับฟังความคิดเห็น บ้างเพื่อให้มีความชัดเจนอย่างนี้ครับซึ่งที่ผ่านมาไม่มีความชัดเจนแล้วก็มีปัญหานะครับรวมทั้งวิธีการด้วยนะครับซึ่งณขณะนี้ ในระเบียบกำหนดเอาไว้6รูปแบบนะครับอย่างเช่นการจัดรับฟังความเห็นแบบออนไลน์นะครับการจัดเวทีนะครับการทำแบบสอบถามอย่างเงี้ยซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับ ไม่มี การกำหนดชัดเจนว่าจะต้องใช้รูปแบบไหนให้เป็นดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ในการกำหนดรูปแบบนะครับกรณีไหนที่เกิดความขัดแย้งระหว่างชุมชนกับเจ้าหน้าที่ บางชุมชนก็จะถูก การออกไปหรือว่าใช้วิธีการรับฟังความเห็นที่ชุมชนเข้าไม่ถึงอย่างนี้นะครับประการสุดท้ายก็คือ เสนอให้มีการออกประกาศ หรือกฎนะครับที่กำหนดขั้นตอนและวิธีการประกาศเขตอุทยานเขตรักษาพันธุ์หรือเขตห้ามล่านะครับให้ มีสภาพบังคับนะครับให้เป็นกฎหมายที่มีสภาพบังคับ ซึ่งจะเป็นกรอบ ทั้งสำหรับเจ้าหน้าที่ในการดำเนินการและประชาชนผู้ได้รับผลกระทบที่จะดำเนินการใช้สิทธิ์นะครับซึ่งปัจจุบันนะครับ ไม่ได้มีสภาพเป็นกฎแต่เป็นเพียงแค่แนวทางปฏิบัติภายในของกรมอุทยานเท่านั้นนะครับเมื่อไม่มีสภาพเป็นกฎ ก็ไม่มีสภาพบังคับนะครับทางกรมอุทยานก็ดำเนินการในลักษณะที่ไม่เป็นรูปแบบประชาชนที่ได้รับผลกระทบนะครับสิทธิก็ไม่มีในทางกฎหมายนะครับเวลาถูกละเมิดสิทธิ์ก็ไม่สามารถที่จะไปบังคับ ในทางกฎหมายได้สิ่งเหล่านี้เป็นปัญหาแล้วก็ก่อให้เกิดผลกระทบเกิดความขัดแย้งระหว่างเจ้าหน้าที่และประชาชนมาโดยตลอดนะครับ ผมขอย้ำอย่างนี้นะครับว่าการประกาศเขตอุทยานนะครับเขตรักษาพันธุ์เขตห้ามล่าสัตว์ป่าเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับแต่ว่าการดำเนินการเหล่านี้จะต้องไม่กระทบต่อสิทธิและเสรีภาพของประชาชนคนที่อยู่มาก่อนหรือคนที่มีกฎหมายหรือมีนโยบายให้ความคุ้มครองอยู่แล้วก็ต้องคุ้มครองเขาต่อไปนะครับทางกรรมาธิการได้พิจารณาแล้วก็เห็นความกังวลนะครับก็เลย สรุปออกมาเป็นแบบนี้ครับขอบคุณมาก
หลักของการประชุมในวันนี้นะครับเราต้องการที่จะ แก้ไขปัญหาเรื่องของความขัดแย้งระหว่างหน่วยงานรัฐซึ่งก็คือทางกรมป่าไม้และกรมอุทยาน กับทางประชาชนซึ่งในหลายๆครั้งที่เราพบเจอก็คือว่าการประกาศเขตอุทยานเขตห้ามล่านะครับ ได้รับผลกระทบโดยตรง นะครับกับพื้นที่ทับซ้อนของทางประชาชนและประชาชนหลายๆคนก็ มีข้อห่วงกังวล นะฮะซึ่งเป็นที่มาของความขัดแย้งและในการประชุมวันนี้นะครับเราพยายามที่จะลดปัญหาของความขัดแย้งด้วยการทำให้เกิดความชัดเจนในเรื่องของแผนการปฏิบัติงานการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนนะครับไม่ทราบทาง